โอเค
ค่ะ
ควบคุมการเต้นของหัวใจได้แน่นอนนะครับ ดูมันจะ smooth ให้เอง ค่อยๆหายใจ สังเกตภาวะตื่นเต้นนั้นนะมันจะคลายเองนะครับ แปลว่าปรับคลื่นหัวใจให้มัน ตามความเป็นจริงของร่างกายของเราที่ต้องการ อ่าครับ อ่า อืม ทีหนึ่งอ่าโทษครับ อือหือ ทีหนึ่งครับอ่าตึ๊ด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  อ่า ต่อไปนี้ไฟฟ้าในร่างกายจะวิ่งอะนะ เอ๊บอืม เอ๊บทิ้งให้เต็มร้อย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ตามด้วยช่องท้องเลย โทษครับโอ้โหท้องดีจัง กดจะรู้เลยนะท้องคนไหนที่ไม่ดีไม่ปกติไม่ปกติ แต่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่มีปัญหาเรื่องท้องเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ อ้าวหัวเบาต่อ อืม ทีหนึ่ง ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ไปถึงบ้านอยู่จะมีคนทักท้วงว่าเอ้ยหน้าตาไปทำด้วยอะไรนะ คือฝ้าที่มันจะหายนึกออกไหมครับ ฝ้าที่มีอยู่ปลายปลายเนี่ยมันจะ เซลล์มันจะดีขึ้น นะให้สังเกตนะครับพลังมันจะเป็นอย่างนั้น อืม ไม่ต้องไปใช้อยู่ใช้ยาอะไรครับเรื่องฝ้าไม่มีอะไรไปลบล้างเขาได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของเลือด โทษครับ เออ เรื่องของเซลล์ที่มันตายใต้ผิวหนังเหรอ หรือผิวหนังก็ว่า โทษครับ อัพ อันนี้เป็นการรักษาภายในมันออกมาจากภายในมันจะเป็นพลังงานที่ออกจากภายในขั้วหัวใจ มันจะโผล่มาหายใจลึก มันจะต่างกับรักษาภายนอก วิทยาศาสตร์ภายนอกหมดนะครับ จากภายนอกเข้าไปภายในนั่นคือวิทยาศาสตร์และนี่มันวิจิตรศาสตร์มันจากภายในมาภายนอกเพราะฉะนั้นจะมีการที่มันมันจะ มันจะฟู นะจะรู้สึกแบบฟูๆเลยแหละครับ นั่นคือความแตกต่างกัน มันคนละขั้วคนละข้างเลย วิทยาศาสตร์กับจิตศาสตร์มันคนละขั้วคนละข้างมันศึกษาคนละแนวทาง
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยมันชอบเนี่ย
อืมมีอะไรไหม
ข้อพับ ข้อพับปวดมากแล้วก็มือสองข้างเนี่ยชอบชา
มือ ปวดมาก เบาไหม เบาไหมที่ผมช่วยให้มัน
อ่า ใช่เบา
เบาหมดไหม
ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดเหลือตรงไหน
เดี๋ยวนี่
โอเคเอาละ
ช่วง ช่วงนี้เบาแล้วเหลือ
โอเคเอาละทีนี้ ต่ำกว่าศอกมานะดูสังเกต อืม ผมเหมือนกับจับสะบัดผ้า
ใช่
แต่มันจะหาย อืม นี่คือความมหัศจรรย์มัน เอาเดี๋ยวนี้ปวดปวดเนี่ย ไม่มีเหลือโทษครับ ถามว่ามีอีกไหมเนี่ย สะบัดเองครับ
อืมเบา โล่ง
โล่งหายหมดหายปวดทันที
ค่ะ แล้วอันเนี้ยข้อพับตรง
โอเคอย่าบ่นถ้าพูดอีกผมถือว่าบ่นแล้วกำลังจะไปแล้วอ่า
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
อืมค่ะเบา
ผมจะฟังครั้งเดียว มันจะบันทึกหมดทางฝ่ายผม
อืม
ยกเว้นจะถามย้อนให้เองโอเคนะ โปรดสังเกตใต้เข่านะเอาละใต้เข่า ทำให้สบายอย่าสู้ผมนะเจ็บแล้วบอก ไหวนะครับ พูดออกมาอย่าพยักหน้าเพราะว่าผมไม่ได้หันเข้าจะดู ไหวไหมครับ
ค่ะไวค่ะ
อ่า ทีนึง ดูในใต้เข่าจะหายแล้วทีนี้ไปแล้วครับไหวไหมครับ
ค่ะ ไวค่ะ
ไหวนะ ไหวนะที่เคยเป็นตะคริวจะไม่เป็นอีก
ค่ะ
คนที่เป็นอย่างนี้จะเป็นตะคริวเสมอ บอกไว้ครับขยับต่อ
โอ้เบาเลย
โอเคนะชัดเจน มันจะไว ไวมาก นี่เนี่ยคือจิตศาสตร์เป็นเป็นถึงยุคศตวรรษที่เอ็ดมันเป็นพลังงานนะครับจำหน่อยครับผมจำหน่อย เพราะฉะนั้นศาสตร์เก่าๆมันจะใช้ไม่ได้เรื่องสุขภาพ นะ ศาสตร์เก่ามันแพง ครับแล้วก็ไม่มีการันตีโอเคนะครับ
ค่ะ
ศาสตร์ด้านนี้การันตีด้วย เนี่ยเห็นไหม นั่นแหละ หมดไหมเบาไหมเกลี้ยงไหม
โอ้
โอไหม
โอค่ะ
คิดเองหรือเปล่าครับ
ไม่นะ
อืม
รู้สึกโล่งอะเบา
หายตื่นเต้นยัง
โอ้ยดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
กลายเป็นความพอใจแล้วกันนะมันจะกลับทั่ว
ค่ะ
ตื่นเต้นเพราะอยู่ในความสงสัย
เออใช่ที่แรกตื่นเต้นมาก
ครับ
เออ
นั่นเป็นภาวะสงสัยเหมือนกับเป็นใจจดจ่อ
อืมใช่
ก็ได้นะถึงคิวเราคิวเราคิวเราเนี่ยมันจ่อแต่เราท่องจริงเอ้ยไม่มีอะไรเลยมันเป็นออสโมซิสเป็นเชื่อมโยงเลย
ใช่ใช่ อืม อืม
เนาะ ดีไหม
ดีค่ะตอนนี้รู้สึกก็สบาย
เหรอ ลองต่อว่าใครผ่านจอเลยสิ
ค่ะ
จะต่อว่าใครผ่านจอแล้วสิ
เอาไม่ต่อมากอ่ะ
อืม
หายใช้ได้
เหรอ แค่ต่อว่าคนดูอย่างนะ
<laughs>
ต่อต่อว่าคนดูแทนหน่อยได้ไหมเนี่ย
ตอบว่ายังไงอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ นะ
เออให้
ก็เขานั่งดูได้ไงนะ
อืม
ทั้งวันนั้นเนี่ยนะถ่ายทอดสดไปที่ว่า
อ๋อคนทางบ้านก็ดูอยู่อ๋อ
เออ เขาทนนั่งดูได้ไง
เออใครเป็นนะรีบมารักษาเลยค่ะ
เหรอเอางั้นเถอะแต่ไม่ที่อยู่เลยที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้องส้วมผมมีทั้งหมดอยู่ประมาณสักสิบห้องเองนะ
อ๋อค่ะ
จะไหวแล้ว เกิดมาเป็นพันทำไงเนี่ย
ทยอยทยอยมา
<laughs> โอเคยี่สิบสองจุดเจ็ด
ยี่สิบสองจุดเจ็ด
เป็นสื่อสารตรงนี้นะ
จ้ะ
ใครจะไปจะมาก็ผ่านยี่สิบสองจุดเจ็ดลายนะ
ค่ะ
จะง่าย
อืม
นั้นก็ถามแถวเองนะจะมีคนดูแล ตัวเลขตัวนี้อยู่นะฮะ เห็นไหมพอไหมพอใจไหม
พอใจ
จบข่าวเนาะ
ค่ะ
โอเคมาตั้งครอบครัวเลย